ช่องเคไทย สวัสดีครับ คลิปนี้พามาที่ตำบลตะเคียน อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มาชมวัดสวยอีกวัดหนึ่งนะครับ ซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่ ติดอันดับต้นๆของจังหวัดฉะเชิงเทราเลยก็ว่าได้นะครับ วัดนี้เป็นวัดที่มีโบสถ์ที่งดงามอลังการนะครับ ซึ่งใครเห็นก็บอกว่าโบสถ์แห่งนี้นะครับสวยงามนะครับ ควรค่านะฮะสำหรับสายบุญที่ต้องการไปสักการะและไปไหว้ขอพรกัน วัดนครเนื่องเขตนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือวัดต้นตาลนะครับ วัดนี้อยู่ที่ตำบลวังตะเคียน อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ ตามประวัติของวัดแห่งนี้นะครับ ตามข้อมูลที่ผม ค้นหามานะครับ วัดนี้สร้างขึ้นเมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยสามสิบ ในยุคสมัยของรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งมีพระราชดำริให้มีการขุดคลองแสนแสบ การขุดคลองแสนแสบนะครับ มาสิ้นสุดที่บริเวณของวัดแห่งนี้พอดีนะครับ และ ก็ได้มีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานนามว่า นครเนื่องเขตนะฮะ ซึ่งก็หมายความว่าสุดเขตพระนครนั่นเอง ไฮไลท์ของวัดนครเนื่องเขตหรือวัดต้นตาลแห่งนี้นะครับ ก็คือภายในวัดนี้ก็จะมีพระอุโบสถที่สวยสดงดงามนะครับ เอ่อและก็แปลกตานะฮะ เพราะมีการใช้กระเบื้องเคลือบดินเผาทั้งหลังนั่นเองนะครับ ส่วนภายในพระอุโบสถหลังเก่านั้นก็จะ ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และ พระเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ ให้ประชาชนที่แวะเวียนไปมาเนี่ยได้มากราบไหว้สักการะบูชากัน โบสถ์ของวัดแห่งนี้นะครับนี่ครับเท่าที่ผมเดินดูรอบๆบริเวณนะครับ ก็ถือว่าสวยงามสะดุดตามาก สีเป็นสีของกระเบื้องดินเผานะครับ เพราะว่าโบสถ์หลังนี้สร้างด้วยกระเบื้องดินเผาทั้งทั้งหลังนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับผู้ที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมานะครับ ในเขตเอ่ออำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมา เที่ยวชมมาสักการะกราบไหว้ขอพรองค์พระในโบสถ์แห่งนี้ได้นะครับ ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับ นี่ฮะกระเบื้องดินเผาทั้งหลังเลยนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดที่ เก่าแก่ติดอันดับต้นๆของจังหวัดฉะเชิงเทราเลย ตามข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งที่มีนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ วัดนครเนื่องเขตแห่งนี้นะฮะก็ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่นะฮะซึ่งตอนนั้นทำให้ หอฉันและก็กุฏิหลายๆหลังนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนัก หลังจากนั้นมาก็ได้มีการก่อสร้างกุฏิทรงไทยนะครับ และมีการพัฒนาวัดมาอย่างต่อเนื่อง พระอุโบสถหลังหลังใหม่หลังนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ เนื่องจากพระอุโบสถเดิมนั้นมีความทรุดโทรมมาก ซึ่งก็ สร้างเป็นโบสถ์ดินเผาแบบยกพื้นนะฮะประดับลาย ปูนปั้นเนี่ยมีความสูงต่ำนะครับ เป็นลายนูนนะฮะ แล้วก็มีทางลอดเอ่อใต้พระอุโบสถสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาทำพิธีสะเดาะเคราะห์กันนะครับ แต่วันนี้ที่ผมมาเนี่ย ทางลอดอุโบสถได้ปิดนะครับ ผมไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ หลังจากเดินดูรอบๆบริเวณวัดแล้วนะครับนี่ครับก็ ขึ้นมาภายภายใน ภายในพระอุโบสถนะครับ เป็นด้านบนนะครับ ยังไม่ใช่เข้าไปในตัวพระอุโบสถนะครับ นี่คือด้านบนของพระอุโบสถนะครับ เป็นลานกว้างรอบนะมีรั้วรอบนะครับ มีลานค่อนข้างกว้างใหญ่ทีเดียวนะครับ เดินดูความสวยงามเพลินๆของวัดเอ่อของพระอุโบสถของวัดแห่งนี้นะครับนี่ครับเพลินตาทีเดียวนะฮะ ดูมุมไหนก็ค่อนข้างสวยนะครับ จากประติมากรรมต่างๆนะครับ ที่ถูกประดิษฐ์ประดอยบรรจงสร้างขึ้นมานะครับ จากกระเบื้อง เอ่อดินเผาทั้งหลังนะครับ ภายในพระอุโบสถนี้ก็จะมีองค์พระประธานอยู่นะครับ เข้ามาภายในโบสถ์นี้ก็อากาศค่อนข้างจะ เย็นทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าข้างนอกจะ มี แสงแดดมีแดดจ้านะฮะ ภายในพระอุโบสถนะครับ ก็มีพระประธานนะครับ ก็มีองค์พระต่างๆตั้งอยู่นี่ก็ ถือว่า ไม่ ไม่เยอะนะครับ ไม่มากนะครับ ก็เท่าที่เห็นก็จะมีแค่แค่นี้นะครับ ภายในพระอุโบสถนะครับ แต่สิ่งที่เห็นความแตกต่างจากโบสถ์ทั่วไปที่ผมเคยไปมาหลายๆวัดนะครับนี่ฮะก็คือผนังของ พระอุโบสถภายในนะครับ จะเป็นลายหินอ่อนนะครับเป็นเป็นสีของหินอ่อนทั้งหมดเลยนะครับ โบสถ์กระเบื้องดินเผาของวัดนครเนื่องเขตนะครับ หรือวัดต้นตาลที่จังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับ ก็ตาม เวลาที่เขากำหนดให้เข้าชมนะครับ ก็คือจะเริ่มเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้านะครับ แปดโมงเช้าจนถึง สิบแปดนาฬิกาก็คือ หกโมงเย็นนะครับ นอกจากพระอุโบสถหลังใหญ่นะครับ ภายในวัดนครเนื่องเขตแห่งนี้ก็มีจุดไหว้พระจุด ให้เที่ยวชมได้ ค่อนข้างอีกมากมายหลายจุดนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ทางวัดได้สร้างขึ้นมานะครับ เป็นจุดที่ประชาชนได้มาไหว้พระขอพรกันนะครับ ก็จะมีรูปเหมือนของเกจิอาจารย์ ดังนะครับ หลายๆองค์นะครับ มีไอ้ไข่นะครับ ก็แทบทุกวัดก็น่าจะมีนะครับสำหรับไอ้ไข่ในปัจจุบันนี้นะฮะ วัดนครเนื่องเขตหรือวัดต้นตาลแห่งนี้นะครับ ก็เป็นวัดสวยเป็นวัดที่เก่าแก่อีกวัดหนึ่งของ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สายบุญสายไหว้พระขอพรก็ไม่ควรพลาดนะครับ วัดนครเนื่องเขตแห่งนี้นะครับ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่อยากแนะนำนะครับสำหรับสายบุญนะฮะ ขอบคุณนะครับ